และเรื่อง Oppenheimer เป็นเรื่องราวของนักวิทยาศาสตร์ที่พัฒนาระเบิดอาวุธนิวเคลียร์ในช่วงของการต่อต้านสงครามโลกครั้งที่2นะคะก็อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่ เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ที่ทั้งโลกอาจจะกำลังกังวลเกี่ยวกับสงครามนิวเคลียร์ด้วยนะคะขณะที่นักวิทยาศาสตร์ก็มองว่าการคิดค้นอาวุธแบบนี้กลับกลายเป็นอาวุธที่นักการเมืองนำมาใช้ในการสร้างความชอบธรรมในการทำสงครามค่ะติดตามรายงานจากคุณธรณินทร์ เทพวงศ์ค่ะ
Oppenheimer ภาพยนตร์อ้างอิงชีวประวัติของเจโรเบิร์ต Oppenheimer นักฟิสิกส์ชาวอเมริกันที่ทำงานเป็นผู้อำนวยการด้านวิทยาศาสตร์ในโครงการแมนฮัตตันเพื่อพัฒนาระเบิดอะตอมในช่วงสงครามโลกครั้งที่2นำไปสู่การระเบิดที่เมืองฮิโรชิมาและนางาซากิของญี่ปุ่น ความสูญเสียที่เกิดขึ้นส่งผลให้ญี่ปุ่นประกาศยอมรับความพ่ายแพ้ในเวลาต่อมานับเป็นการสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่2
If this happens, you and the world will be immediately
แมนฮัตตันโปรเจก ต์เป็นโครงการที่สหรัฐพยายามพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์หลังได้รับสัญญาณว่านาซี
complete dud. If this happens,
เยอรมันอาจกำลังพัฒนา
you in this case,
อาวุธ ลักษณะนี้
it will be a broadcast to the world with a
โครงการนี้ยังได้รับการสนับสนุนจาก สหราช
tremendous flash of light which will appear in the sky.
อาณาจักรและแคนาดา ด้วย โครงการแมนฮัตตันกำกับดูแลโดยนายพลเลสลี่ริชาร์ดโกรฟเขาเฟ้นหาผู้นำการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์จนได้พบกับ Oppenheimer ซึ่งตอบรับในการเป็นผู้นำทีมนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำและวิศวกรจำนวนมาก โครงการนี้ถูกปิดเป็นความลับก่อนประกาศความสำเร็จแม้แต่ครอบครัวของทีมงานในโครงการยังไม่ทราบถึงการทำงานของพวกเขา
Now I am become death, the destroyer of worlds.
ตอนนี้ผมได้กลายเป็นความตายผู้ทำลายล้างโลกคำกล่าวของ Oppenheimer หลังจากประสบความสำเร็จในการทดสอบระเบิดอะตอมครั้งแรกเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม ปี 1945 คำกล่าวนี้มาจากคัมภีร์ภควัตคีตาในศาสนาฮินดูซึ่ง Oppenheimer มีความสนใจในปรัชญาอินเดียโดยศึกษาในภาษาสันสกฤต แม้เจมส์ฟลังก์นักวิทยาศาสตร์ชั้นนำในโครงการได้เสนอให้จัดแสดงอานุภาพของระเบิดเพื่อเตือนญี่ปุ่น แต่อดีตประธานาธิบดีทรูแมนตัดสินใจทิ้งลิตเติ้ลบอยระเบิดลูกแรกที่ฮิโรชิมาในวันที่ 6 สิงหาคม 1945 และระเบิดแฟตแมนที่นางาซากิในอีก 3 วันต่อมา ถึงสงครามโลกครั้งที่ 2 จะสิ้นสุดลงการพัฒนาระเบิดอะตอมยังคงขยายไปสู่ชาติมหาอำนาจอื่น สหภาพโซเวียตประสบความสำเร็จในการสร้างระเบิดอะตอมอีก 4 ปีถัดมา นอกจากนี้ยังมีการสร้างระเบิดไฮโดรเจนซึ่งมีพลังทำลายล้างสูงกว่า หลายชาติต่างเร่งสร้างอาวุธนิวเคลียร์เพื่อแสดงแสนยานุภาพทางการทหารของตนเอง ความเสียหายจากแรงระเบิดทำลายชีวิตและทรัพย์สินเป็นวงกว้าง จากแนวคิดการใช้อาวุธทำลายล้างเพื่อยุติสงครามกลายเป็นทางแยกที่นักวิทยาศาสตร์รวมถึง Oppenheimer เองต้องทบทวนอีกครั้ง
J. Robert Oppenheimer decided to test the plutonium bomb or gadget in the desert of the Alamogordo, inspired by John Donne's poetry,
เขาเรียกร้องให้ยุติการ ใช้อาวุธดังกล่าว แต่อีกด้านกลุ่มการเมือง และการทหาร ต้องการสร้างอาวุธนิวเคลียร์ให้มาก ขึ้น และมีประสิทธิภาพในการทำลายล้างสูง ขึ้น
that in my heart
ทำให้ Oppenheimer ถูกโจมตีอีกทั้งมีหลักฐานหลายอย่างที่ผู้กล่าวหาใช้เพื่อ
three-personed God. As he Nolan asked her husband Ed what.
Now,
ระบุว่าเขา ฝักใฝ่ลัทธิคอมมิวนิสต์
there soon would be a test near Alamo.
บทเรียนจากกรณีของการสร้างระเบิดอะตอมหรือระเบิดปรมาณูนะครับหรือว่าเรื่องแม้แต่เรื่องราวชีวิตของ Oppenheimer เนี่ยนะครับ มันไม่ใช่เรื่องทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแล้วก็ไม่ใช่แค่สงครามด้วยนะครับแต่มันเป็นเรื่องของเรื่องเชิงการเมืองชัดเจนมากเลยเพราะว่าแม้ว่าสงครามสิ้นสุดลงแล้วนะครับการเมืองก็เข้ามาการเมืองเนี่ยจะมีการสร้างความเชื่อเพื่อที่จะเรียกว่ากำจัดฝ่ายตรงข้ามครับเพื่อที่ตัวเองขึ้นสู่อำนาจไม่ว่าในประเทศหรือว่าการเมืองระหว่างประเทศอะไรก็ตามเนี่ยแล้วก็การที่ชี้ฝ่ายตรงข้ามว่าเป็นศัตรูนะครับด้วยข้อหาต่างๆนะครับฝักใฝ่คอมมิวนิสต์การจะล้มล้างการปกครองต่างๆเนี่ยจะเป็นคำพวกนี้นะครับเป็นคำที่ปกติมากที่เกิดขึ้นในการกำจัดคู่ต่อสู้หรือคู่แข่งทางการเมืองนะครับหรือแม้แต่เรียกว่าศัตรูทางการเมืองเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในทุกประเทศที่มีประเด็นพวกนี้นะครับ
สถานการณ์อาวุธนิวเคลียร์ยังคงเกิดขึ้นในปัจจุบันบนบางพื้นที่ที่มีความขัดแย้ง เช่นสงครามรัสเซียยูเครน หรือพื้นที่บนคาบสมุทรเกาหลีทำให้เกิดความกังวลและข้อถกเถียง เช่นเดียวกับช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2
เขาก็ต้องมีอะไรบางอย่างที่ใช้ในการต่อรอง นะครับและสิ่งที่ต่อรองได้คือต้องเป็นอาวุธทรงอานุภาพถึงจะต่อรองได้นะครับแล้วเขาก็จะเผยแพร่ข่าวสารเสมอนะครับว่ามีการทดสอบขีปนาวุธนะครับนะเราเห็นว่าบางครั้งเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าเขาอยู่ใกล้ญี่ปุ่นใช่ไหมขีปนาวุธเขาไปตกในน่านน้ำญี่ปุ่นหรือข้ามทะเลญี่ปุ่นไปนะครับแต่ญี่ปุ่นก็จะเรียกว่าโวยวายขึ้นมาก่อนนะครับแล้วเขาก็จะอ้างเสมอเลยใครๆลองไปดูแผนที่นะฮะบอกว่าขีปนาวุธของเขาเนี่ยมีพิสัยระยะไกลแล้วนะครับเป็น ICBM นะฮะคือสามารถยิงข้ามทวีปไปนะแล้วสามารถไปถึงอเมริกาได้ด้วยนะฮะในบางเมืองเป็นต้นเป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นมาเป็นระยะเวลามันเกิดข้อขัดแย้งหรือว่าเหตุการณ์ที่ทางการเมืองที่ต้องมีการขู่ฝ่ายตรงข้ามขึ้นมานะครับ
ภาพยนตร์ Oppenheimer ในช่วงเวลานี้กำลังเป็นภาพสะท้อนในปัจจุบันที่มีความพยายามข่มขู่ใช้อาวุธนิวเคลียร์เพื่อป้องกันฝ่ายตรงข้าม ความสูญเสียที่เคยเกิดขึ้นทำให้หลายฝ่ายต่างเตือนถึงผลกระทบที่จะตามมา โดยเฉพาะพลเมืองที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งต้องเผชิญ และหวังว่าภาพในอดีตจะไม่เกิดขึ้นซ้ำรอยอีกครั้ง ธรณินทร์ เทพวงศ์ ThaiPBS รายงาน